ถ้าเราคิดจะสร้าง
นี่นะครับ
เราคือวิธีการ
เสาสตาร์ลิงนะครับ
คิดอย่างนี้นะ
นี่นะครับ
Make the faith and religion one
ดูนะครับ
สร้างขึ้นมา
ใครไม่มี วงแก้วนี้ไม่สามารถเปิดสตาร์ลิงได้นะครับ
Fight the the first
นี่นะครับ
เหมือนกับอะไร
ถึงเวลาที่เราจะเปิดใช้
ถึง
คอมพิวเตอร์ Quantum
คุณแม่คน
Financial หรือว่า
พวกไม่ใช่
QFS นะครับ
The con man, the first con man
ก็ คือ คอมพิวเตอร์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแบบที่ว่า
the first fool
ใช้
พบไอ้ควายตัวแรก
คลื่นพลังงานที่สะอาดที่สุดนะครับ
แล้วมัน
อันนี้ก็คือ
ก็พูดอยู่แค่นั้นเลยมั้ง
ดอกแห่งสตาร์ลิงนะครับ
บอกว่าสุดท้ายก็แพ้แล้วหรือไม่ก็เลย
ดอกแห่ง อันนี้นะครับ
คุณภราดรบุญเกิดหรือคุณ TikTok วันนี้ตามลง TikTok คนฟังแล้วเชื่อ ปูติน ไม่โกหก
นี่นะครับ
ทำตัวถูกต้อง ทำตัวสุนทรพียภาพ ทำให้ มีโลก
นี่ฮะดอกบัวแก้วนะครับถ้าใครไม่มีดอกบัวแก้วไม่สามารถสื่อสารระหว่างเบื้องบนกับเบื้อง
บวชพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ใช่ธรรมดา บวชในรัสเซียเลย
โลกมนุษย์ หรือว่าโลกแห่งดวงจิตดวงวิญญาณได้นะคร
บวชที่ทิเบตในรัสเซีย กักคนัอยู่ที่ทิเบตเลยง่าย
บ ดูนะครับ การจุด
ท่านทั้งหลายเนี่ยเรา
แสงสว่างของโลกหรือว่าโลกทิพย์นะครับ
อยู่ในตัว อยู่ในเหนือ
นี่นะครับ พระพุทธองค์
ลูกแบบ
ทุกๆ 5พระองค์
ลูกเราเป็นแบบ
ที่ลงมาตรัสรู้ก็ต้องมี
ตามอะไร
ดอกบัวประจำ
ตาม appropriate
ตำแหน่งนะครับ เขาเรียกว่า
ก็คือ ขนบประเพณีอื่นๆที่เหมาะสมของเรา
ดอก เมล็ดพันธุ์แห่งแสงนะครับ ถ้าไม่แสงสว่างไม่พอ
เราไม่ได้ของเขา
ก็ไม่สามารถที่จะ
เขาไม่ของเราไม่เหมือน
ครอบครองหรือว่าคุ้มครองมนุษย์โลกได้นะครับ มนุษย์ก็คือโลกแห่งดวงจิตดวงวิญญาณนั่นเองนะครับ
ลูกส่งพระเจ้าไป
นี่นะครับ
พระพุทธเจ้าไม่ได้
ดอกบัวทั้ง 5เหล่านะครับ
พระองค์
ถ้าเหล่าใดที่ไม่อยู่ในศีลในธรรมก็จะไม่สามารถมี
ที่บอก ขนาดแรกที่
เรือขึ้นมาได้หรือเรืออย่างรู้นั่นเองนะครับก็คือยานอย่างรู้นั่นแหละ
ปรากฏตัว องค์ชายนายเมนเดอร์
สาธุสาธุ